สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ในช่วงสัตว์สัตว์เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ผมได้เลี้ยงเรดเทลแล้วเย่ อันนี้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เดือน มีนาละ ตอนนี้ก็เมษา นะครับ เมษาละ จะส่งกรานต์ละอ่ะ นี่ก็เป็นเสือเสือสมุทรนะครับ ผมเลี้ยงปลาสามตัวในในตู้เนี้ยครับ แต่ตัวหนึ่งมันตาย ตัวหนึ่งเป็นฉลามหางไหมมันตายแล้วเพราะเนื่องจากมันไม่กินอาหารเลยครับ ทางร้านก็บอกว่ามันกินอาหารปลาดุกได้นะ ผมก็ให้อาหารปลาดุกแล้วมันมันไม่ยอมกินนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรดเทล ส่วนนั้นก็เสือสมุทร เออ เสือสมุทรผมให้อะไรกินละเหรอ ผมไม่ได้หัวอาหาร ผมไม่ได้ให้ มันกินหัวอาหารนะครับ ผมให้มันกินลูกน้ำ จากในห้องน้ำนะครับ ผมตักลูกน้ำมาแล้วก็ให้ไอตัวนี้กิน ส่วนตัวนี้เรดเทลผมก็ให้เป็นกุ้งนะครับ ก็ ผมวัดได้ เรดเทลนะครับ ประมาณสามนิ้ว สามนิ้วกว่าละตัวเรดเทลครับ เรดเทลเป็นปลาขี้อายนะครับ แต่พอโตไปมันก็ไม่หลบซ่อนละ ตอนเด็กน่าจะหนีพวกนักล่าด้วยครับ ถึงมันซ่อน อ่าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เรดเทลบ๊ายบายหน่อยเร็ว